โอ้ สวยงามขนาด สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ Family Man พ่อบ้านงานครัว ผมมีแหมหนึ่งเมนูนะครับ ที่สามารถทำได้ กับหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ วันนี้ใช้ Aquanatic ANAFY 6013 นะครับ เพราะว่าหม้อรุ่นนี้มันขนาดมันใหญ่นะฮะประมาณ 6 ลิตร โอ้เสียงท้องร้องดังแตะดังว่า นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะเอา คอร์นด็อกนะครับคอร์นด็อกมาทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับคอร์นด็อกนี่ผมว่ามันดังมาจากซีรีส์เกาหลีเรื่อง Start Up เนาะนะฮะอันนั้นฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง โดยเฉพาะคุณแม่บ้านนะครับ แต่ผมนี่ดูซีรีส์เหมือนกันนะชอบดูพวกซอมบี้อย่างเงี้ย <laughs> นะครับ อ่ะ คอร์นด็อกเนี่ยนะครับผมสั่งมาจาก แม็คโครนะครับแม็คโครออนไลน์นะครับเปิ้ลก็มาส่งหน้าบ้านเลยเราไม่ต้องออกไปผจญภัยเสี่ยงโลกไปซื้อคนเดียว ที่ต้องสั่งกับแมคโครเพราะว่าเปิ้ลจะมีรถห้องเปิ้ลจะมีรถ เรียกว่ารถขนส่งแบบ แช่แข็งอะนะฮะมันก็เลยส่งอาหารประเภทที่ มีความเย็นต้องใช้ความเย็นนะครับ ก็เลยสะดวกหน่อย พอเปิ้ลมาจอดหน้าบ้านเราก็ จะโอนตังหรือว่าจ่ายตังออนไลน์ก็ได้แล้วแต่เราสะดวกเนาะนะครับ อันนี้มันเป็นคอร์นด็อกไส้กรอกไก่เสียบไม้ชุบแป้งทอดสอดไส้ชีสนะครับ น้ำหนัก 650 กรัม นะฮะราคา 105 บาทนะอันนี้สามารถเก็บไว้ในช่องฟรีซได้1 ปี นะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาให้ดูทางใน มาตัดเปิดถุงนะครับ โอ้ ที่จริงผมเอาไว้ในช่องแช่แข็งนะครับ แต่ว่าเอาออกมาไว้ในช่องธรรมดาสักพักหนึ่ง รู้สึกมันจะ ให้มันนุ่มๆหน่อยเนาะจะได้แบบ บ่ต้องรอเมินอ่ะ กลิ่นหอมเลยครับ ขนาดยังบ่ทอดนะ โอเค มาเดี๋ยวไปใส่ในหม้อเนาะ อันนี้ผมบัดลองกระดาษไขอย่างสักอย่างนะเด้อจะเอาใส่อี้เลยนะเพราะคิดว่า มันแบบน่าจะติดตะแกรงนะครับ เป็นขนมปัง บะหมี่ความเหนียวอย่างเลยเนาะ โอเค ผมจะตั้งอุณหภูมิที่180 องศานะครับแล้วก็ เวลา10 นาทีเนาะ โอเค5 นาทีผ่านไปนะครับ โอ้ยปองงามดีเนาะ ผมแค่อยากกลับด้านมันเห็นหน่อยอ่ะให้มันแบบ ให้ตังลุ่มมันสีเหลืองๆทองๆเหมือนกันนะ ตั้งเวลาไว้10 นาทีที่จริงอาจจะบ่ถึงก็ได้นะรู้สึกว่ามันจะแบบ มันเหมือนจะสุกแล้วแต่ซ้ำอ่ะ ที่จริงมันเป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปได้ซ้ำนะครับแค่เอามาอุ่นมาได้เนาะ มันสะดวกสบายตรงที่บ่ต้องมาเริ่มขั้นตอนแรกๆ อ่ะ เอาสัก 2-3 นาทีก็พอละ ผ่านไปแหม3 นาทีเนาะ ทั้งหมดผมใช้เวลา8 นาทีนะ ผมจะพอตะอีละ โอ้ สวยงามขนาด ป่ะ ผมจะเอาไปใส่ถ้วยแล้วก็จิ้มมือพอละ แชบ เดี๋ยวผมจะเอาใส่จานแล้วนะครับ อ๋อเต็มถ้วยพอดี นี่ครับ เดี๋ยวทีนี้จะมาจิ้มมือพอนะครับ ถ้าจะหายฮ้อนแล้วกัน ตั้งในนี้มันเป็นไส้กรอกชีสนะครับแต่ว่าชีสมัน ข้างน้อยไปหน่อยเนาะ เหมือนขนมอะไรอย่างสักอย่างที่มันเป็นหน่วยมนๆน่ะแล้วก็มีไม้เสียบๆอ่ะ ขนมอย่างก็ไผ่นึกออก บอกเลยเด้อ รสชาตินี่ผ่านเลยโอเคมากผมว่านะอันเนี้ยสุดยอดละ รสชาติผมเพิ่งผ่านเลย ลำเลยล่ะอันนี้นะ เดี๋ยวจะเพลินเดี๋ยวจะเพลินเดี๋ยวจะไปกินต่อนะครับ ลองไปเนี้ยพอนะครับ อันนี้เป็น ง่ายขนาดเลย ผมใช้อุณหภูมิ 180 องศา เวลา 8 นาทีเด้อนะครับ ในช่วงสัก 5-6 นาทีเราก็กลับด้านใหม่หน่อยให้มันเหลืองงามๆแบบเนี้ยให้มันเหลืองทั่วๆแบบเนี้ย นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ ยังมีเมนูที่ผมจะเอามาทำในหม้อทอดเด้ออยู่ในตู้เย็นน้ำเพียบเลยนะครับ <laughs> ทยอยทยอยเอามาทำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องดูละอ่อนตัวนะครับ มันก็แบ่งเวลามาเนาะขอบคุณที่รับชมตัวนะครับ ย้ำแหมกำเด้อฝากกดติดตามตัวนะครับ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆ ที่ ผมพยายามสรรหามาที่จะทำในหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ